ว้าว คลิปนี้ต่อกันที่เรื่องราวของ fan meetup ของน้องลิซ่าค่ะ ที่มีการประกาศโซนเอเชีย คลิปนี้แอดมีเบาะแสมีการรายงานค่ะว่า fan meetup ของน้องลิซ่าค่ะ จะใช้ทีมเดียวกันกับคอนเสิร์ตพี่ลี่นะคะ หรือว่า IU นั่นเอง ซึ่งล่าสุดนี่ค่ะทาง production IG เขาได้ออกมาแท็กน้องลิซ่าแท็กค่ายค่ะทุกคน แล้วก็มีการแปะรูปภาพที่น้องลิซ่าออกมาประกาศ fan meetup นั่นเอง ทีนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาชมตัวอย่างคอนเสิร์ตของ IU นะคะแม่ ซึ่งหลายๆคนมองว่าไม่น่าจะใช่ fan meetup ธรรมดาแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนกับเป็นการชิมลางนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างคล้ายๆกับน้องๆ Baby Monster นั่นเองนะ ก่อนที่จะมี World Tour ค่ะป๋าอย่างเขาก็ใช้คำว่า fan meeting นั่นเองนะ แต่ใดๆก็คือมันเป็นคอนเสิร์ตนั่นเองแหละ ด้านในก็จะมีการร้องเพลงโน่นนี่นั่นนะคะ โอ้ my god แปลว่าต้องอลังการจัดหนักจัดเต็มใช่ไหมคะ เพราะว่าดูตัวอย่างจากคอนเสิร์ตของ IU ค่ะ นี่แค่ fan meet นะจ๊ะแม่ถ้ามีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่น้องลิซ่าจะเล่นใหญ่ขนาดไหน โอ้ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ใช่ fan meeting ที่จะไปเจอหน้าเจอตากันธรรมดาแล้วล่ะค่ะงานนี้ ทีนี้ค่ะมันก็มีข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มาสอดคล้องกันค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าน้องลิซ่านี่ค่ะจะมีการไปแสดงคอนเสิร์ตที่เกาสงเพื่อนๆจำได้ไหมแอดก็เคยได้นำเสนออยู่นะคะ ล่าสุดแม่ๆแฟนคลับเขาก็นำมาเมาส์กันแหละ อันนี้ขออนุญาตนำมาเมาส์ต่อเลยกันนะคะเขาบอกว่าเพื่อนคนไต้หวันส่งมาให้ดูตั้งแต่วันที่ 18 ลงข่าวว่าคนที่เคอารีนามีคนออกมายืนยันว่าน้องลิซ่าจะไปเล่นเพลงที่เกาสง ยังบอกเพื่อนไม่ให้เชื่อ น้องลิสยังมีแค่ 2 เพลงไม่ถึงอาทิตย์เซอร์ไพรส์มากเป็นจริงเฉยไปจริงแฮะอ่ะก็เป็นข่าวก่อนหน้านี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะ สรุปว่าน้องลิซ่าจะไปเกาสงจริง ๆ ค่ะแม่ ซึ่งจัดตรงกับวันที่ 17 พฤศจิกายน 2024 โอ้โห ข่าวลือก็มีมูลความจริงอยู่ค่ะ คือพอแอดได้ทราบว่าน้องลิซ่าจะใช้ทีม production นะคะ เดียวกันกับ IU ก็ทำให้ได้รู้สึกว่า fan meet ครั้งนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว และก็เมื่อเข้าไปส่อง IG นะคะ production รายนี้ ส่วนมากก็คือมีการทำเกี่ยวกับเป็นฉากคอนเสิร์ตฉาก fan meet อะไรแบบนี้เพื่อนๆ ดังนั้นมารอจับตามองค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่แอดก็เชื่อว่ามันต้องแตกต่างเพราะว่าน้องลิซ่ามีเพลงของตัวเองแล้วค่ะ แม้ว่าจะมี 2 เพลงถ้าหากว่านับ New Woman Rockstar นะคะ แต่แอดก็เชื่อว่า LALISA กับ Money ก็คือเพลงของน้องลิซ่าเช่นกัน ก็สามารถนำมาร้องในคอนเสิร์ตได้นะจ๊ะ Oh my gosh ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และก็จะเป็นศึกชิงบัตรนะคะ งานนี้ แต่ว่าสำหรับสถานที่จัดต่างๆนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจัดที่ไหน แต่สำหรับเกาสงเนี่ยแม่ๆแฟนคลับเขาก็มองว่านะเคอารีนานะ จะใช่แบบที่แอดกล่าวไปหรือเปล่าก็ต้องรอจับตามอง แต่ว่าถ้าหากว่า production เดียวกันกับพี่ลี่พี่ไอยูว่าอย่างนั้นนะแม่ มันก็ต้องเป็นคอนเสิร์ตขนาดย่อมๆเลยล่ะอู้ยกรี๊ดหนักมาก เป็นการชิมลางก่อน World Tour ใช่ไหมคะน้องลิซ่า ยิ่งมีข่าวลือนะว่าน้องลิซ่าจะ World Tour เพื่อนๆ อะไรๆก็เป็นไปได้เพราะว่าลูกสาวเก่งและก็ขยันมาก วางแผนและก็คอนเซ็ปต์ต่างๆ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ และก็รวดเร็วมากๆเลย รอจับตามองและนี่ก็คือเบาะแสที่แอดนำมาฝากจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?